สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
มันแซ่บนะ
สบายดี FC ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมันในยินดีรับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้องเลย
นั่นแหละจะอุ้มขึ้นเนี่ย
เอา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 โอ
พอ้โอเค
ย
ป้า ป้า
น้องเน็ตเห็ดแล้ว
ไหน
หมักสลีปิ่นมาแค่ลงแต่กัน
ไหน
ในหีบเลย สิลวกผักกาดแก้ว ผักกาดดอก
ก็เยอะนะ
ปิ้งปลากินข้าวแลงจ้ำแจ่วพริกดิบนะกันพี่น้องเอ้ย มากินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อพี่น้อง นะสาลีน้อยเฮาสิเกียมหนึ่ง กินข้าวแลงนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้ว อาหารแลงปิ้งปลาแจ่วพริกดิบ
ตกใจเหรอ อะไร
ลวกผักกาดดอก อันเดิมมาเด้อสุขุสุคน อันนี้ป่นปลาป่นปลาดุกแต่เช้า อุ่นไว้ แซ่บๆนำกันพี่น้องอาหารแลงบ้านเฮาก็มีเมนูลวกผักนี่แหละ ปิ้งปลา มาเด้อเบิดสุขุสุคนมากินข้าวแลงนำกันเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เปิ้นบูดไปจ้ะ
บูดบ่ เอาออกแต่ตู้เย็นเด้ ออกแต่ตู้เย็นแล้วก็ไปขั่ว
คู่อะไรพี่เอง
ขั่วแล้วจะขั่ว
ไม่คือบ่แซ่บว่ะ
อ้าวคือมันบอกว่ามันยังอันนั้น ไฟเบื่อ ไปกินละ
มาดีพี่น้อง
เพื่อน ไปเล่นหมกแต้งหมกถั่วแล้ว
สวัสดีป่ะลุง
ไปดิไปดิ
ลูกแต่เช้าเด้อ
กินข้าวกันจะเป็นเด้อ
เล่มหมกถั่วหมกแต้งหมกพริกเกลือ
นี่โชว์มีแนวกิน โชว์จะกินกับหยังบ่
ปิ้งปลา
กินป้านะสด
ป้าข่อย
แล้วก็จีเป็นก้อนแล้วยังกินข้าวลงอยู่ว่าโส
เนาะ เอาจีมันน่าซื่อ
แค่ลองท้อง
ป้อนแล้วผมกิน
ข่อยแม่
จะกินอะไรเถอะ
ได้อยู่บนบุญก็จะ
แม่มึงไปกินต้มซีนอยู่
โอ้ ไป
เอ้าเจ้ากินหยัง
ต้มปลา
มันก็ซีนปลา
ต้มซี
อ่ะ มีหายหวานเลย
มันแบบคืน
ยังคือกินคน
ปักคืนเลย
คือกินคนเนี้ยครับ
ก็บ่คือเมื่อวาน
แซ่บตัว เมื่อวานหนึ่งลวกแล้ว
ตัวเพิ่มไปเลย
ยังหมดเปื่อยบ่
เออคือกูมันตาย
กินแล้วนะเจ้าของบอกว่าพอแล้ว
เอากระเพาะ
แต่เพื่อเพชรใช่ไหม
ยังเสร็จ
เชื่อ
แต่เอาไปจำได้
มันชุดอยู่ในหมักพริก ซื้อมันหมักเพชร
เอาเพราะ
เอามาค้ามเลยนะมันเห็ดแจ่ว
เอาน้ำหมู
มันบ่เผ็ด
แบบบ่อยากให้เพชรนะ
น่าสิป้อนปิ้งปลา สวัสดีปะลุงแม่
มันพริกปี้มันเผ็ดอยู่นะ มันคือหมักพริกดอง
กินข้าวนำโชคเด้อจ้ะ เปล่านะ
ดองอยู่ข้างหน้าน่ะเผ็ดบ่ปานใด
ขอน้ำข่อยเด้อ
พริกปี้นี่วะ
เออหมักผีแดงยังบ่เผ็ดปานนี้นะ หมักพริกดอน เผ็ดกับมันพอดีแซ่บเนาะ อันนี้ห้อย
อันนั้นไผก็มัก
สำแตนตอดเลยนะ
อันนั้นไผก็มักแท้หมักพริก
โลละ50
50 บาท
50,000
เจ๊เลย
ช่วงมันอึดนะโลหนึ่ง80
จอยมันบ่อึเลยเดี๋ยวเขาถือ
น้องพริกดอง ถือเนี่ย เขาสั่งเราสองเขาสั่งโลละ18,000
แดงนะ เนี่ยตรงสิเก็บบ่
บุกลักเลย ชุกโบราณมือเก็บเลยพูดเลยเอาไปตัก
จะเป็นเพชร นี่ขายบ่
นั่งในแม่เลย โอ้ยสัญญาณมันบ่มีไปสิได้เลย
โอ้ยเดี๋ยวมันมาเสียมันยังออกมา
อยากจะเฮ็ดแล้วเอามางานมันบีบ้ง
มันบ่ขาว เอาปอมไปเปียก
อ่าอ่าอ่า
จะกินหยัง
เราเรื่องมากเลย
เรียกว่าเขาอิ่มบ่
ถ้าก็จ้องผิดแหงมาคืน
จำแจ่ว
เอา
แล้วเราจะพริกแห้งคืนเสียบแม่
เอาน้ำลูก ฮะ
เดี๋ยวอันนี้ก็เสียบ
เอาเอา
แม่
มันอยากจ้าง
เกลือไหมล่ะ
จ้างบ่เอาปลาแดกบ่
เกลือนะเหรอมันปลาแดกมันผมไม่อยู่ละ
ที่บ้านเป็น
ไม่ใช่เกลือปะ
ก็จะบ่น้ำอยู่นั่น น้ำผมมีน้ำ
เอาไปเหรอได้ค่ะ ไอ้ยำพักขึ้นมาเลย บอก บอกเขากันบอก
มันมาแล้วนี่
ครับ
เอ้ยมันพังไอ้กูเหรอยัง
มันบ่เป็นอย่างอื่นมาแล้วมั้ง
ใส่มันจะ
เอาบ่วงสิ
รสชาติ
เอาเลย พ่อบอก
โอ้ยมึงก็ได้
เลือดจะอยู่หมองไรเห็นเนาะ
แล้วมันหลายคน คนมัน
หือยังก็
เสียใจ
เอาไปใจ
เบิ่งในป้าคิดอิ่มแล้วยังบ่ยา
ยังไม่ได้แต่ขาวแต่พัก
กมันเสียงอื่นห้อง
เสียงขาคน
เสียงออกจากต้นหมากผีกนะนายหน่อย
ยังบ่ฮู้
เอาออกจากต้นก็บ้างออกเลยเด้อขุดออกทางเหงามันไปใส่คุ้ม
บอกไผบอกไผบอกไผ
นี่แหละ เจ้าบ้างได้กว่าสิปลูกดอก เอาเสียได้ต้นมัน
โอเค
เอาจกไปบ้างง่ายคือโลดจมไปโลด ไปเห็ดคุ้มอยู่เอาไป ลกต้นมะเขือออกแล้วก็ขุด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 ลงให้มันเป็นหมองเลย จมลง เสียดายมัน
ต้องเอาอันนี้ลงไปเบิด
เอายังไงให้พามัน เอายังก็ให้พามัน
สั่งบล็อกเอาง่ายเลย
เรียกครับไม่
มันมีไม้
ไม่เลยจะมันบาด มันถู
บล็อก
บ้านกูเอิญมาชน
บล็อก
มากระตำ
ก้อนสี่หาก้อนบ่พอบ่
มันบ่พอสิหาก่อน
รอแถวหนึ่งนั่น
แล้วโซ่แม่จะบอกมาเห็ดข้อหมูสิหาก่อนมันจะพ่อ
เลี้ยนหา เลี้ยนหาก้อนบ่พอ
มาก้อนเดี๋ยวมาเรียกกินมันเนาะ
ไปว่าแถวหนึ่ง
หัว
หาแถว หาแถวบ่พอบ่เลย เนาะ ชนะเบิ่ง
ว่าเลยชีก้อน
ห้าสี่ก้อนยังสูง
คิดว่าแล้ว
แล้วก็พอดีบ่จักเลย เสียสูงบ่ได้แหละหมูออกบ่ได้เลย
อ๋อเขาไม่ซ้อนนะ ที่จะเกาะแล้วเราใส่ตะหนางนะ
ไม่มองใกล้เขา
ตะหนางเลย
คันไก่เขาไปหมดยังมี
เราบ่ให้ไก่ก็ไก่เข้าไปกับหมูเขี่ยกินหมดแล้ว
หมูกินกัน
เอากินดีแล้ว
หมูพันหมดเลยยังได้ไก่
มันก็ตัวใช่ไก่
แล้วเขาไปเกลือมันแห้งสูงแห้ง
ตั้งไก่ยัง
บ้าหมูกินสุก
หมดเนาะ
มันก็บ่ถามเราเนี่ยไก่ทำไมเฮ็ดแล้วเนี่ย
เนี่ยมันก็กินคนได้กันเนี่ย
บ่ถามเรา ไปบอก
อย่ามายังกับไปเจอ
แล้วก็ไปทำอะไรที เขามียาซักยาวิตามิน
บ่แล้ว
เอาเฮ้ยแล้วก็สิบอก แล้วแนะนำให้เขาเรียน
เราไปทำเล่าตามไอ้ที่ เอาสินอนเลย ย้ำมันนอนได้ประกองก้นนะ
คนคนมัน
บางคนนั่ง
เอาเนี่ยมันก็จะกินบ่ได้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อหลัง
หมักแป้งเลย มาเลยหมักแป้งเว้ย
ซื้อ
คือจะพูดยังหินฟ้า
นี่ว่ะ แป้ง
กับบอก
บอก
บอกกระสั่งเอาลงบ้านน้ำมองนะแล้วก็ใส่
ก่อนเถอะ
จักบ่อยหาเอาเนี่ย6 บาท เออ
นั่นมันยาเลย
เอออยาก
มัน
ก้างอยู่ได้ใช่ดิ โอ้ยเบิ่งค่ายค่ายก้าง พวกกูใบผักเลยมันก้างนะใช่
หาเงินได้ดีบ่มันก็
ไปนะ เอาผมเลยนะ
โชคติ้งคือขาวแท้นะโชค
ลาเลยพี่น้องสำหรับที่นี้พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เบิ่งดูฮะ
ฝากเบิ่งฝากส้มกดไลค์กดแชร์สำหรับพาโชคเลยเด้อพี่น้องสบายดี